สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปทำขนมหวานที่ชื่อว่า ทับทิมกรอบมะพร้าวกะทินะครับ เราไปดูกันนะครับว่าการทำทับทิมกรอบมะพร้าวกะทินั้น จะทำอย่างไร และโดยเฉพาะทับทิมกรอบของเรานะครับ ทำสดๆ ไม่ได้ซื้อมานะครับ ซื้อแห้วมาทำเอง กะทิเราก็ใช้กะทิสดนะครับ มาคั้นเอง และที่สำคัญเรามีมะพร้าวกะทินะครับ นี่คือมะพร้าวกะทิแท้ๆเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนผสมในการทับทิมกรอบ ในการทำทับทิมนะครับ มี 1 แห้ว ถ้าไม่มีแห้วก็สามารถใช้มันแก้วได้นะครับ มันแก้วจะถูกกว่าแห้ว 2 แป้งมันครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ที่มีในท้องตลาด ขอให้เป็นแป้งมันนะครับ 3 ก็คือ สีแดงครับ เพราะทับทิมจะต้องสีแดง และเป็นสีผสมอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการนะครับ มีอย.รับรองเรียบร้อย ต่อไปมาดูส่วนผสมของน้ำกะทิครับ น้ำกะทิที่เราจะใช้ราดลงไปในทับทิมกรอบนั้น ใช้หัวกะทิสดๆนะครับ 1-2 กิโลกรัม ถ้าใช้แห้วหรือมันแก้ว 1 กิโลกรัม ก็ใช้หัวกะทิ 1 กิโลนะครับ น้ำตาลทรายขาวครับ ถ้าใช้น้ำตาลทรายขาวเนี่ย น้ำกะทิจะสีขาวนะครับ ถ้าใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำกะทิก็จะออกแดงๆ และมีเกลือป่น 1-2 ช้อนชาครับ 4 ต้องมีใบเตยหอมด้วยนะครับ ใบเตยหอมจะช่วยทำให้น้ำกะทินั้นหอมสดชื่น และพระเอกของเรากันเลย นี่คือมะพร้าวกะทิแท้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อหนานุ่มมากเลยทีเดียวนะครับ น้ำของมะพร้าวกะทิเนี่ยมีนิดเดียวนะครับ แต่ว่าจะข้นคลักมากเลย และนี่ก็คือส่วนผสมของน้ำกะทิมีเพียง 5 อย่างเท่านี้เองนะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มต้นหั่นแห้วกันเลยนะครับ แห้วหรือว่าสมหวังนั่นแหละครับ หั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากเนี่ย มันก็จะคล้ายๆบัวลอยนะครับ เม็ดใหญ่เกินไป เม็ดเล็กๆ พอเราคลุกกับแป้งมันแล้วเนี่ย มันก็จะมีความหนานุ่ม มีความโตขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ทำเม็ดเล็กๆ ก็จะเท่ากับขนาดของเม็ดทับทิม หลังจากนั้นเราก็นำมาร่อนสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าบางทีเราหั่นไปเนี่ย มันจะมีเศษเล็กมากๆเลยนะครับ เศษที่มันเล็กๆเนี่ย บางทีมันก็ทำให้ไม่สวยครับ ร่อนเอาเศษชิ้นเล็กๆทิ้งไป แล้วก็ให้เหลือแต่ที่เป็นก้อนเป็นเม็ดสวยงามนะครับ หลังจากนั้น ทำน้ำสีแช่แห้วนะครับ หรือว่าแช่ลูกสมหวังนั่นเอง ใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำสะอาด อันนี้ผมใช้น้ำกรองนะครับ แล้วก็ เทสีแดงนะครับ ลงไปประมาณสัก 2 ช้อนชา หรือถ้าท่านชอบแบบสีเข้มๆนะครับ ก็เทไปเยอะหน่อย 3 ช้อนชา 4 ช้อนชานะครับ สีที่ผมใช้ผสมนี่จะเป็นสีแบบน้ำนะครับ ถ้าเป็นสีเป็นผงก็ได้เหมือนกัน แต่ผมว่ามันละลายช้าครับ ถ้าแบบน้ำผสมอะไรนี้มันง่ายดี หลังจากนั้นก็ ตักชิ้น แห้วหรือสมหวังนะครับ ลงไปผสมกับน้ำ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำท่วมพอดีพอดีนะครับ กะให้พอดีพอดี น้ำสัก 1 ถ้วย หรือประมาณสัก 500 ซีซีก็ได้ครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็พักไว้ประมาณ 10-15 นาที เพื่อให้สีซึมเข้าสู่เนื้อแห้วนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนกะละมังนิดนึง เพราะว่า กะละมังนี้เป็นกะละมังโถข้าวครับ เป็นสีขาว เดี๋ยวเกรงว่าสีจะติด โถข้าว ก็เลยเอามาใส่กะละมังสแตนเลสไว้นะครับ พักไว้ประมาณสัก 10-15 นาที
ใช้สิทธิ์จากใจเพราะไม่ได้ลงทะเบียน ยอมอยู่ท้ายแถวเป็นคนสุดท้ายไม่เวียนเทียน อย่าเพิ่งวิงเวียน ผมจะ
นี่นะครับ สีแดงประมาณ 2 ช้อนชาก็จะได้แดงขนาดนี้ละครับ
ผมขอใช้
มาดูส่วนของมะพร้าวกันนิดนึง การนำมะพร้าว กะทิออกจากกะลากะโหลกนะครับ ปกติถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมสามารถ ใช้ มีดนะครับ กระเทาะเปลือกออกให้กลมๆออกมาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ถนัดครับ ก็เลยต้องผ่าครึ่งเพื่อ ความง่ายนะครับ ผ่าครึ่งไปเลย แล้วก็ใช้มีดปลายแหลมเนี่ย คว้านไปรอบๆ ให้ลึกประมาณสัก 2 เซนนะครับ ลึกประมาณ 2 เซน การคว้านถ้าจะวางกับพื้นก็ได้นะครับ แต่พอดีว่า ตรงนี้ ผมต้องใช้กล้องถ่ายนะครับ ไม่มีคนปรับกล้องให้ตั้งทิ้งไว้ก็ ยกขึ้นมาคว้านด้วยความระมัดระวังนะครับ
ผมขอใช้
หลังจากคว้านแล้วก็กรีด ให้รอบภายในนะครับ ประมาณสัก 1 หรือ 2 เซนแล้วแต่ความชอบนะครับ ว่าจะชอบหนาชอบชิ้นหนาแค่ไหน แล้วค่อยๆ แงะออกมานะครับ ดึงออกมาทีละแถวก่อน นะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆแงะออกมา แถวแรกนะครับ ออกมาแล้ว นี่ ได้มา1แถวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำแถวนี้ครับ มาหั่น เป็นชิ้นๆ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ จะเอาชิ้นหนาชิ้นบางขนาดไหน ถ้าทำรับประทานเองก็ใส่หนาๆเลย อันนี้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะทำ คว้านเหมือนเดิมนะครับ คว้านไปทีละชั้นละชั้นนะฮะ แล้วเราก็ทำการตัดครับ ให้เป็นชิ้น ตามที่เราต้องการเลย อันนี้ผมพอดีว่าสมาชิกมีเยอะครับ ก็เลยต้องทำ ชิ้นเล็กนิดนึง ยิ่งทำขายนี่ โอ้โห ทำชิ้นใหญ่นี่ขาดทุนเลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นตามต้องการนะครับ ใส่ถ้วยไว้เลยครับ ใส่ถ้วยเก็บไว้ก่อน ต่อไปมาดูขั้นตอนของการคลุกทับทิมกรอบ เราก็นำ แป้งมันนะครับ มาใส่ในกระมัง แป้ง1ถุงนี่ไม่ต้องเทหมดนะครับท่านผู้ชม เทสัก1/3ก่อน ถ้าไม่พอเราค่อยเทเพิ่มทีหลัง ตอนนี้เราก็นำ แห้วครับ ที่แช่เป็นสีแดงดีแล้ว สวยมากเลยครับ สีแดงแบบแดงเพลิง สีทับทิมจริงๆอ่ะ สวยจริงๆเลย มาสะเด็ดน้ำพอหมาดๆนะครับ ไม่ต้องให้แห้งนะครับ ถ้าแห้งแล้วเดี๋ยวจะคลุกกับแป้งมันไม่ติด เอาแค่พอหมาดๆครับ แล้วก็เริ่มคลุกได้เลย คลุกไปเลยครับ คนเบาๆนะ ไม่ต้องบีบมากนะครับ หยิบใส่หยิบใส่แล้วก็คนไปอย่างเงี้ยครับ คลุกไปคลุกมาคนไปคนมาให้แป้งมันเนี่ยเกาะรอบๆชิ้นของ แห้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอคลุกหมดเรียบร้อยแล้วเราก็ นำ ชิ้นของแห้วที่คลุกแล้วเรียบร้อยเนี่ยมาร่อนเอาแป้งออก ถ้าเราไม่ร่อนนะครับ เราลวกทั้งหมดเลยเนี่ย โอ้โหนะครับ เนื้อแป้งนี่น้ำในนั้นน้ำร้อนนี่จะเหนียวมากเลย นี่คือเทคนิคนะครับ ต้องร่อนแป้งเศษแป้งออกให้หมดก่อนนะครับ ก็จะเหลือแค่แป้งที่เกาะอยู่กับ ลูกแห้วที่เราหั่นเอาไว้นั่นเองครับ หลังจากนั้นครับ เตรียมการลวกได้เลย ตั้งน้ำให้เดือด ที่สำคัญอย่าลืมเตรียมกะละมัง ใส่น้ำเย็นนะครับ ถ้ามีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งไปเลย จะได้เย็นๆเจี๊ยบๆเลยนะครับ พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ นำแห้วคลุกแป้งมัน เทลงไปในหม้อน้ำเดือดเลย แต่ต้องเทด้วยความระมัดระวังนะครับ อันนี้ระวังน้ำร้อนกระเด็นใส่ด้วย นี่ครับ เทหมดเลยครับ เพราะผมใส่น้ำเยอะ แล้วก็ใช้ทัพพีนะครับ นี่ คนไปด้วย เพื่อไม่ให้แป้งติดกันครับ คนเบาๆนะครับ คนเพื่อให้ มันแตกออกจากกันเป็นชิ้นๆ แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ต้มให้สุกนะครับ ต้มให้สุก แล้ว ชิ้นทับทิมกรอบก็จะ ลอยขึ้นมา ชิ้นไหนสุกก็จะลอยขึ้นมานะครับ ถ้ายังไม่สุกเนี่ยมันก็จะจมอยู่ก้นหม้อ นะครับ ตอนนี้ยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งมันก็จะนี่ครับ ลอยขึ้นมาแล้ว โอ้โห สีแดงสดใส ลงในน้ำเย็นเลยครับ น็อกน้ำเย็นไปเลย ครับ พอเอาลงในน้ำเย็นแล้วเนี่ย ไม่ต้องตักออกแล้วนะครับ ให้แช่น้ำไว้เลย ถ้าเราตักออก เนื้อทับทิมมันจะเกาะกัน เวลารับประทานก็แช่ไว้อย่างนี้แหละครับ อาจจะเทน้ำออก สักครึ่งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เนี่ยด้านในจะกรอบเลยนะครับ เพราะว่าเจอน้ำเย็น เห็นไหมครับ เจอความเย็น แห้วหรือ ชิ้นของ มันแก้วนะครับ ก็จะกรอบ ต่อไปเรามาทำน้ำกะทิกันครับ ตั้งหม้อนะครับ ไฟกลางๆ เทหัวกะทิลงไปเลย อันนี้ผมใช้หัวกะทิ 2 กิโลนะครับ ก็จะเหลือครับ น้ำก็จะเหลือ ทำเผื่อไว้ครับ ถ้าใช้แห้ว 1 กิโลกรัม ก็ใช้หัวกะทิแค่ 1 กิโล ก็พอดีครับ ใส่เกลือ 1-2 ช้อนชา อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่ไปนิดนึงก่อน ถ้ายังไม่เค็มยังไม่ถูกใจค่อยเติมทีหลัง น้ำตาลก็เช่นกันนะครับ ถ้ามันหวานมากมันก็จะแบบ มันบาดคอนะฮะ บางท่านนี่ไม่ชอบทานหวานครับ ผมก็ใส่ไปประมาณสัก 3-4 ทัพพี หลังจากนั้นก็เอาใบเตยหอมนะครับ มัดพอหลวมๆ ใส่ลงไปครับ นี่กดเบาๆ แล้วก็คน อย่าลืมชิมก่อนนะครับ ชิมรสชาติด้วย หวานพอดีพอดี มีความเค็มนิดๆนะครับ อย่าเค็มมากเพราะเป็นขนมหวานครับ ไม่ใช่ขนมเค็ม เสร็จแล้วก็ยกลงอย่า ตั้งไฟแรงนะครับ เพราะกะทิจะแตกมันนี่ครับ ได้น้ำกะทิแล้วนะครับ จะพักให้เย็นก่อนก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะชอบทานอุ่นๆ ก็สามารถตักราดกับ ทับทิมกรอบ แล้วก็เติมเนื้อมะพร้าวที่เราหั่นเอาไว้เนี่ยได้เลย มีแค่ 3 อย่างเองครับเนี่ยครับ จากทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มีอยู่แค่ 3 ถ้วย 3 ชาม แล้วก็ตักมารวมกันแบบนี้ อร่อยกันเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้ Karan Channel สวัสดีครับ